สวัสดีครับผมเฟิร์สครับผมสวัสดีครับโทรุครับพวกเรามาจัดซีรีส์เรื่อง WHY s ด i ติครับเป็การทำงานร่วมกันเป็นไงบ้างเลยก็รู้สึกแฮปปี้นะครับได้ร่วมงานกับคนบ้านเกิดเดียวกันครับผมจังหวัดพยาวจังหวัดพยาวแต่ว่าอำเภออยู่ติดกันไม่ได้อยู่อำเภอด้วยกันแต่ว่าจังหวัดอยู่จังหวัดเดียวกันครับอยู่จังหวัดพยาก็ อาจริงๆแล้วก็รู้สึกสบายใจนะที่ทแบบมีคนจังหวัดเดียวกันแล้วก็คนบ้านเดียวกันเนี่ยได้มาเล่น<ช>ด้วยก<ช>ันเป็นพาร์ทเนอร์กันด้วยก็สื่อสารกันค่อนข้างแบบง่ายเนาะ<ช>เพราะว่าคุยภาษาถิ่นภาษาภาษาเหนือรู้กำเมืองแม่นแล้วครับครับผม <c oughs> พวกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนจะชอบมากมายขนาดไหนก็อขอให้มีคน มีความสุขกับการที่เราได้เล่นสื่อสารออกมามแล้วก็แค่มีคนเดียวก็เราก็ happy แฮปปี้ล้วครับแต่มีคนมาแบบชื่นชมแบบมากเลยมาก,กจนแบบ<า>เราไม่คาดหมายขนาดนี้นะครับดีมากสำหรับโทก็ก่อนเล่นกับหลังเล่นเนี่ยเอยก่อนก่อนออนกับหลังออนเนี่ย <c oughs> เรรู้สึกตกใจมากกับยอดเฟลโลหรือว่ายอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นแบบมันเป็นแค่ข้ามคืนเองเนาะ บบมันมันมาแบบมันมาแบบเร็วมากจนเราไม่ได้ตั้งตัวอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกดีใจฟีดแบ็กที่ได้กลับมาก็มีแต่คนชมในเรื่องของอ่เขาเรียกว่าอะไรการแสดงหรือว่าภาพหรือว่าเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันดีไปหมดเลยอะไรี้ยมีแต่มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาก็รู้สึกภูมิใจและดีใจมากครับและชื่นใจมากครับ เอาจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยได้มารับบทเป็นคนเจ้าชูก็ก็คือเป็นตัวเองไม่โนโนโนก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะได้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 มารับบทอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยแรกๆก็มันมันก็ท้าทายนะครับมันท้าทายกับเรามากเราเราเรายังรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะแบบยังรู้สึกว่าจะเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยแบบมัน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 ค่อนข้างยากเพราะว่าต้องมามีบทเลิฟซีนแบบ ดูเดือดอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ให้ท้าทายแล้วพอมันทํามันได้แล้วก็โอเคล้ะครับก็สนุกดีครับครับผมเปิดก็ท้าทายเหมือนกันครับเป็นเรื่องแรกแล้วก็กดดานตัวเองด้วยครับเพราะว่าพี่ๆเขาก็แบบดูมั่นใจกับเราแล้วเราก็แบบกดดานตัวเองว่าเออเราเล่นแล้วเราจะทํามันออกมาดีไหม,มคนอื่นจะชอบไหมจะแฮปปี้หรือเปล่าก็ตอนแรกก็กดดันมากแต่พอแบบได ฝึกซ้อเมเวิร์กช็อปด้วยกันไปบ่อยๆก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็<ม>แฮปปี้มากแล้วก็รู้สึกว่าเราทําเต็มที่มากๆครับ,รบก็เร,<ม>เราเชื่อใจกันแล้วก็คิดว่ามันต้องออกมาดีแหละแล้ว,ลว,ลวฟีดแบ็กกลับมาก็ชื่นใจเนาะชื่นใจหายง,<ไ>ง่ายเลยครับครับก็คือจริงๆเราก็แบบกดดันตัวเองนะครับว่าแบบจะร้องให้ได้หรือเปล่าซีนดราม่าแต่พอแบบเข้าซีนไปพี่โจก็สอนเราว่าแบบ ถ้ารู้สึกอะไรอ่ะก็ปล่อยมันออกมาเลยทําตามความรู้สึกครับผมถ้าไม่รู้สึกก็อย่าไปฝืนมันก็พี่โทก็เป็นคนส่งอารมณ์ได้ดีมากเลยครับก็ขอบคุณพี่โทมากครับโหสมัยเป็นเอ็กซ์ต้านี่คือแบบเหนื่อยอย่าเรียกว่าเหนื่อยเลยพี่เรียกว่าแบบไม่มีแรงทําอะไรเลยดีกว่าเพราะว่าเป็นตัวประกอบเนี่ยเขาใช้จนคุ้มแน่นอนแต่ว่าไรายได้ที่เราได้เนี่ยวันละสามร้อยครับแต่ทำงานเนี่ยยี่ี่ชั่วโมง ผมออกกองตั้งแต่หกโมงเช้าเลิกกองอีกทีตอนหกโมงเช้าอีกวันหนึ่งก็ก็สุดเหมือนกันครับตอนเป็นเอ็กซ่าแต่ว่าก็ไม่แหละมันเป็นมันเป็นประสบการณ์เนาะถ้าเราผ่านมันมาได้เราได้เรียนรู้อะไรกับมันเราก็ได้อะไรจากมันเยอะเหมือนกันกน็ก็ไม mm ่ไ hmm. ด้ไม่ได้เสียใจเลยที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเอ,อ็กซ่าอะไรเงี้ยก็มันเป็นประสบการณ์นะครับทุกคนก็ต้องสั่งสังสมสประสบการณ์จนมาถึงวันนี้ <S 2> <S 2> อะไรอย่างเงี้ยครับโอนี่ ประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ15ครับ,รบก็ไปทุกรายการที่เขามีประกวดกันก็ไปมาหมดอะไรเงี้ยก็ตั้งแต่15จนถึงตอนนี้ก็25แล้ว10ป mm ีแ hmm. ล้วครับตามฝันมาก็รู้สึกดีใจกับมันในประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดอะไรเงี้ยครับผมก็เริ่มประกวดตอนอายุ15เหมือนกันครับผมก็ได้เ,เป็น โครงการของคุณกระหมอ่อมครับผมก็ได้เป็นตัวแทนได้ไปแบบออกคอนเสิร์ตไปเป็นแดนเซอร์ให้เขาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นมาได้เยอะอีกครับก็ทำให้เราแบบเติบโตขึ้นมาจนถึงบปัจจุบัน To ับทูบีนัมวันไอดสะสมกันเป็นไอดอลเนาะใช่คะแนนความสำเร็จหรออันนี้ทวงบอกว่ายังรู้สึกว่าก็รู้สึกว่ามันสำเร็จแล้วนะแต่ว่ามัน ยังรู้สึกว่ามันแค่เริ่มเริ่มต้นเองอะไรอย่างเงี้ยค,คือเราอาจจะผ่านมันมาเยอะแต่ว่าเรายังไม่ถึงจุดนี้แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็ยังไปได้อีกไกลามากๆอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าความสักเซสของคนเรามันไม่รู้ว่าระวางไว้ถึงจุดไหนแต่ว่าโทัวรยังเพิ่งเริ่มแล้วกันก็ขอให้แค่สี่สิแล้วกันครับของเฟิร์สหรอครับก็ จริงๆก็รู้สึกเหมือนพี่โทรเลยครับว่าเราก็รู้สึกประสบความสาเร็จแล้วก็รู้สึกว่าเรายังไปต่อได้อีกพัฒนาตัวเองได้ต่อมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่แบบ success ในงานนั้นๆเฉยๆเนาะมันยังไม่เป็นของชีวิตอ่ะยังไม่ใช่เออครรู้สึกดีใจนะครับดีใจมากๆที่ได้ได้ได้มาร่วมงานกับเฟิร์สได้มาเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยแล้วได้มาคือมีปัญหาอะไรก็คุยกันหรือว่า มีเรื่องอะไรให้ช่วยเหลือกันก็บอกกันอะไรย่างเงี้ยครับทร่าคิดว่ามันคือมิตรภาพดีๆท,ดที่ได้ที่ได้ทำให้กัน<ถ>ครับผมก็รู้สึกแฮปปี้มากเลยครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ทเพราะว่าพี่ทก็เป็นคนจังหวัดบ้านเดียวกับเราแล้วก็รู้สึกว่าการทำงานมันแบบราบรื่นมากรู้สึกเข้าหกากันได้ง่ายครับผมแล้วก็มีเรื่องอะไรแบบมีปัญหาอะไรเราก็จะปรึกษากับพี่ทได้ตลอดพี่ทก็จะคอยให้คำปรึกษาได้ดีเสมอเลยครับก็ เวลามีอะไรแบบเราไม่สบายใจ,ยใจหรือว่ามีปัญหามีปัญหาแล้วก็คุยกับพี่โถพี่โถก็ให้กำลังใจตลอดเลยครับครับผมก็มีสิทธคับบี้ครับแล้วกับแฮชแท็กล่าสุดเลยวันในที่ีเอกชายพิษนาครับ,รบอ่าหลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าชายริศนาในวันฟุตเนี่ยคือใคร,ครก็คือฟุตนั่นเองอครับผมก็ฟีดแบ็ ครับผมก็ฟีดแบ็ดีมากดีดีกว่าตอนปล่อย ep 9 ep 1 0อีกเนาะในในในวันแรกนะในวันนะคือคือทะลุแสนห้ายังไม่ถึง24ชั่วโมงเลยมั้งใช่ก็ถือว่าฟีดแบ็ k ดีมากขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยในใน t w i t t e อร์ติดเทรนยาวนานถึงกี่ชั่วโมง13ชั่วโมงติดเทรน13ชั่วโมงแล้วก็ขึ้นที่2ประมาณหลายชั่วโมงมาก ออยู่ที่สองนานมากก็รู้สึกดีใจครับดีใจว่าใช่กองไ่คิดว่าจะมาจะขึ้นขนาดจะมีคนแบบมาตื้มเราก็มีคนพูดถึงเยอะมากเพราะมันเป็นมันเป็นจุดคลายแม็กด้วยแหละจุดสําคัญด้วยแหละคนเลยแบบเออพูดดูแล้วก็มาเออดูแล้วก็มาบอกต่อกันอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ปล่อยมารู้สึกว่าจะอยู่ในอีพีหลังๆตอนที่แบบจบทุกคู่แล้วใช่ส่วนไอ เวอร์ชันอันคัดเนี่ยถ้าใครอยากเห็นเนี่ยก็ต้องไปกดดันคุณทีบินเขาเองนะครับผมจริงๆแล้วฟุตเขาบอกว่าฟุตวันพุธเยอะมากมีเยอะมากฟุตวันพุธคือแบบเหลือเยอะมากอะไรเงี้ยก็ไปใส่อ้อนวอนคุณจีบินเราเองนะครับส่วนตัวเราสองคนเนี่ยไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นใช่แต่จริงีเขาก็สิทธิ์แบบโผล่ขึ้นมาเลยเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลยเธอสงคนนมีลูกแต่ว่าอะไรนะครับ กระสติดแบบร้อนๆๆเธอมีนูกแล้วเธอจะตอบรั่งนี้ยังไงอ๋ออ๋อ่อเอ่อนแหละครับไอซีนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่คนพูดถึงเยอะมากๆซึ่งในในเรื่องเนี่ยก็เป็นพาร์ทที่แฮปปี้เอนดิ้งแล้วนะก็ไปดูแล้วกันว่าจะได้เห็นซีนนี้กันเมื่อไหร่ก็ไปกดดันพี่ชีวินเอาเองเหมือนเดิมใช่ แต่มีออกมไหมแม่น้องใช่น่าจะมีนะมีครับผมดูได้ไงก็เขาคุยคุยครับเราฝากติดตามด้วยครับผมอยากให้ดูทุกคนอยากให้ดูทุกๆคนเล่นเลยทุกๆตอนทุกๆวันนะฮะเพราะว่าแต่ละตอนเนี่ยมันมันมันเขาเรียกอะไรมูท์มันไม่ซ้ำกันเลยเนาะ้องสีก็ไม่เหมือนใช่แล้วก็ภาพอ่ะสวยสวยสวยทุกวันจริงๆต้องไปดูนะครับไ d เดสตินีนะครับใครยังไม่ได้ดูเนี่ย จริงรองนะ